เขา,าเบร์ทีไใส่กระแจแบบคลีเลสกันเนาะตัวแรกจะเป็นการล็อกรถเมื่อเขาล็อกเป็นพัชพาพเข่าเนาะส่วนปุ่มตัวนี้จะเป็นการเปิดเวลาเขาล็อกรถแล้วบางเทอเขาอยากมาเอาเครื่องเนาะเขาสามารถกดเพื่อเปิดทั้งหลังได้ กรณีนี้รถก่ายังล็อกอยู่มันจะไขได้แต่ฝาท้ายเท่านั้นแล้วโตัวสุดท้ายเนาะจะเป็นปลดล็อกรถหรือว่าอีกวิธีหนึ่งเนาะเมื่อเขามีกระแจในโตเขาสามารถล็อกรถด้วยเพียงหลังมือของเขา แล้วบางกรณนนี้เขาอยากลอกลดจ,จะสังเกตว่าเขาลอกบรไรเขาต้องไปเช็คเบิร์ว่าอ่าโลดอเขาอัดถึกซอกขุมมือแล้วบอคือถึงนี่อัดโบแจบเขาต้องไม่อัดใหม่ รดใจที่เราอัพโปรเจกต์รถจะบล็อกให้ฉะนั้นเราต้องกวดทุกครัง้งมีนาเขาหลอกรถด,ดสังเกตเห็นแล้าค่ามีานากรณีเขาเอาแวนลงแบบนี้เขาสามารถฟังการเอาคืนได้ด้วยโหมดที่จกดปุ่มหลอกแล้วกวดค้างไว้แวนก็จะึ้นกรณีนี้ส่วนเมืมานทางทเทาเอาแวนลงเท้าโมเข็นเท้าหนุกแล้วฝุ่น,นวกวตก แล้วเขาดูใจเขานนสามารถต่างวงเวนขึ้นได้ดผ่านรีโมทนะแล้วเกิดน,นี้จะเป็นแบบชีเสลสเนาะเขาสามารถเปิดล็อกน ốt ขาเขามีกระแสในตัวเขาสามารถใช้มือไขล็อกมีว่วาใช้มือล็อกแบบหลังมือก็ได้มีว่ากดเอาก็ได้เนี้ยวได้ก็ได้เพียงแต่สัมผัส